สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่มแม่ฮ่องสอน มหาเฮง งวดนี้ถูก 30 ล้าน งวดที่แล้วถูก 84 ล้าน หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 434503 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล ออกหมายเลข 89 ภายหลังจากออกรางวัลมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ในส่วนของผู้ถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสของน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์โดยงวดนี้มีผู้ถูกรางวัลใหญ่ กลายเป็นเศรษฐีใหม่อีกแล้ว โดยในส่วนของรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 434503 งวดนี้มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 ถึง 8 ใบ เป็นเงิน 48 ล้านบาท แยกเป็นคุณโยเซฟจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถูก 5 ใบ เป็นเงิน 30 ล้าน ชาวสุราษฎร์ธานีถูก 1 ใบ เป็นเงิน 6 ล้าน ชาวฉะเชิงเทราถูก 2 ใบ เป็นเงิน 12 ล้าน คุณโยเซฟเปิดใจว่าถูกอีกและ โดยถูกรางวัลที่ 1 ถึง 2 ครั้ง ก่อนหน้านี้งวดวันที่ 1 มีนาคม 67 ครั้งนั้นถูกหวยกับลอตเตอรี่พลัสไป 14 ใบ เป็นเงิน 84 ล้านบาท โดยอยากให้คุณน็อตเอาเงินมาให้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มีนาคม 67 รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 253603 งวดดังกล่าวมีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 ถึง 14 ใบ เป็นเงิน 84 ล้านบาท ทราบชื่อคือคุณโยเซฟชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยซื้อเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณโยเซฟกล่าวว่า โดยยังไม่ตรวจหวยเลยดีใจมากถูกหวย 84 ล้านบาท โดยขอหายใจก่อนเพราะดีใจกระทั่งมางวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 คุณโยเซฟก็ถูกรางวัลที่ 1 กับลอตเตอรี่พลัสอีกแล้ว 5 ใบเป็นเงิน 30 ล้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ